ในขณะที่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยกำลังลุ้นเชียร์ทีมชาติหญิงในศึก VNL 2025 ซึ่งถือเป็นรายการระดับโลกที่มีผลต่อคะแนนระดับโลกทุกแมตช์ อีกฟากหนึ่งของสมรภูมิก็ยังมีอีกหนึ่งทีมไทยที่กำลังต่อสู้ในเวทีนานาชาตินั่นก็คือทีมเอสโคล่าในรายการ VTV 2025 ที่จัดขึ้นประเทศเวียดนาม ผลงานของเอสโคล่าในรอบแรกผ่านเข้ารอบ 8 ทีมด้วยหัวใจ ทีมเอสโคล่าลงสนามในรอบแรก 3 นัด นัดแรกแพ้ให้กับคาราเบกา นัดที่ 2 ชนะ U21 ของเวียดนาม แล้วก็นัดที่ 3 แพ้ให้กับไต้หวัน แม้ผลงานจะชนะเพียง 1 นัด แต่ก็เพียงพอต่อการเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย และคนที่ต้องพูดถึงมากที่สุดใน 3 เกมนี้ คงหนีไม่พ้นชื่อของกัตติกา แก้วพิน เธอเป็นกัปตันทีมและเป็นเหมือนเครื่องจักรทำแต้มให้กับทีม จนแฟนวอลเลย์บอลพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า กัตติกาเท่ากับตัวแบกของเอสโคล่า แต่แล้วปัญหาก็มาเคาะประตูทีมเอสโคล่าเมื่อทีมชาติไทยชุดใหญ่ในศึก VNL 2025 กำลังเจอสถานการณ์ไม่สู้ดี หลังผ่านสนามที่ 1 และ 2 ทีมไทยชนะได้เพียงแมตช์เดียวเท่านั้น การลุ้นอันดับโลกเริ่มสั่นคลอน ความหวังและกำลังใจเริ่มถดถอย และในช่วงพักเบรกก่อนเข้าสู่สนาม 3 ที่สหรัฐอเมริกา โค้ชอ๊อตตัดสินใจครั้งสำคัญเรียกตัวกัตติกา แก้วพิน จากรายการ VTV กลับเข้าสู่ทีมชาติชุดใหญ่โดยด่วน คำถามก็คือเอสโคล่าจะเป็นอย่างไรเมื่อไร้ตัวทำแต้มหลัก การขาดหายไปของกัปตันกัตติกาเท่ากับเอสโคล่าต้องสูญเสียหัวใจหลักของเกมรุก ในขณะที่รอบ 8 ทีมสุดท้าย พวกเธอต้องเจอกับทีมสุดโหดอย่างทีมชาติฟิลิปปินส์ ซึ่งมีผู้เล่นลูกครึ่งตัวแกร่งอย่างบรูคแวนซิโกและ MJ ฟิลิปส์คอยนำทัพมาเต็มพิกัด คนไทยต้องไม่ทิ้งกันครับ ร่วมส่งใจเชียร์ทีมไทยในทุกสนาม นี่คือสถานการณ์ที่ทุกแต้มของไทยมีความหมาย ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนวอลเลย์บอลทีมชาติชุดใหญ่หรือแฟนทีมเอสโคล่าทุกแรงเชียร์คือพลังสำคัญ วันนี้นะครับ นัดสำคัญเลยเอสโคล่าปะทะกับทีมชาติฟิลิปปินส์ถ่ายทอดสดเวลา 5 โมงเย็นทางช่อง U Sport ซึ่งสามารถรับชมได้ทั้งแพลตฟอร์มของ Facebook และ YouTube มาร่วมกันส่งใจให้ 2 สนามของไทย ได้โปรดกดติดตามช่อง Volleyball Crazy เพื่อรับฟังข่าวสารวอลเลย์บอลเป็นประจำนะครับ